สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 29 มิถุนายน คุณได้ 9 เหรียญกลับหัว ส่วนเขาเป็น Hangman นะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัวเช่นเดียวกัน ก็แน่นอนค่ะ หน้าไพ่ขึ้นแบบนี้ เคยมีเรื่องที่ทำให้คุณพิจิกไม่สบายใจอย่างแน่นอนในอดีตนะคะ แฟนอาจจะทำให้คุณเสียใจหรือว่าไม่พอใจบางอย่าง แต่วันนี้ตัวเขาเนี่ยกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ก็คือว่าเหมือนสามารถแก้ไขนะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองได้นะคะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีขึ้นต่อเขานะเขากลับมาง้อคุณนะคะ มันมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ได้เคลียร์ทุกเรื่องนะไพ่ communicate clearly ขึ้นมา แล้วก็ลงเอยด้วยไพ่ forgiving and learning นะคะ เมย์ก็มองว่าคุณน่าจะให้โอกาสเขานะคะ มีการให้อภัยกันนะคะ แล้วก็มีการเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตนะคะ ตรงนี้ชัดเจนเนาะ ถ้าใครมีปัญหากันนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะง้อกันหรือจะคุยกันดีไหม วันนี้เมย์แนะนำเลยนะคะ ควรจะคุยกันนะคะ ผลมันจะออกมาเป็นบวกนะ